สวัสดีครับ วันนี้ผมบอบอย ฮอยพิณนะครับ จะมารีวิวครับเปียโนนะครับยี่ห้อ Roland เอฟ พี สิบ นะครับ ซื้อมาใหม่ครับพี่น้องวันนี้ก็เลยอยากมารีวิวนะครับ เพราะว่าแกะกล่องมาว่างมาแล้วก็อยากมารีวิวพี่น้องได้เบิ่งกันว่าเสียงเป็นจังไดนะครับผม
นี่ครับคือ
มาดูกันเลย Roland เอฟ พี สิบ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ Roland เอฟ พี สิบ นะครับ นี่ครับ เอฟ พี สิบ เป็นเปียโนไฟฟ้านะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ โดยประมาณเนาะบ่รวมขาตั้งได้พี่น้องนะครับ มีแต่ตัวเครื่องนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ก็จะมีตัวนี้เป็น แปดสิบแปด คีย์นะครับพี่น้อง เป็น แปดสิบแปด คีย์นะครับ เป็นตัวเต็มเลยนะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดนะฮะ ตรงนี้ ปุ่มเปิด ผ่อนเสียง เร่งเสียง แล้วก็เปลี่ยนเสียงนะครับ เป็นปุ่มเมนูเนาะ ตรงนี้ เรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ลองดู มาฟังเสียงกัน ตัวนี้ผมซื้อสติกเกอร์นะครับ มา ซื้อสติกเกอร์มาติด นะครับ เรียนบ่ได้เป็นนะครับพี่น้อง ซื้อมาสิมาหัดพื้นฐานเอาคักๆนี่แหละครับ เรียนบ่ทันเป็นนะครับ ก็เลยมารีวิวเครื่องให้เบิ่งก่อนนะครับ แล้วก็เสียงนะครับพี่น้องเนาะ เอามาให้แฟนนะครับหัดเล่น ตัวนี้ซื้อมาให้แฟนหัดเล่น มันก็จะมีอยู่ สิบห้า เสียงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า เสียงนะครับเนาะรุ่นนี้ มาฟังเสียงที่หนึ่ง หนึ่งกับสี่นะครับ เป็นเสียงเดียวกันนะครับ เป็นเสียงตัวคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะมีนุ่มแล้วก็สั่นแล้วก็โปร่งขึ้นนะครับ มาฟังเสียงนี้กันนะครับ เสียงที่ห้า อันนี้คือเสียงที่ห้านะครับ เสียงที่หก นี่ก็จะเป็นเหมือนแก้วขึ้นมานะครับ เสียงที่เจ็ด นี่เห็นไหม ที่แปด เห็นไหม เก้า อันนี้เสียงคือแก้วนะพี่น้องนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงนี้บ้าง เสียงนี้บ้าง ในเมื่อ เรือไททานิก ยังล่องลอยไปกลางมหาสมุทรนะครับ เบก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะแห้งขึ้นนะครับ นี่นุ่มนุ่มนุ่มนะครับ แล้วก็แจ๊สนะครับ เสียงสุดท้าย แล้วก็เริ่มไปที่หนึ่งนะครับ เป็นเสียงเปียโนธรรมดานะครับ นี่นะครับ ทั้งหมด สิบห้า เสียง แล้วก็จะมี เสียงทรอมด้วยนะครับ เสียงทรัมเป็ตนะครับ เสียงเคาะจังหวะนะครับเนาะ ก๊อกก๊อกก๊อกเข้ากับกด กดที่เมนูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มากดตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเสียงจังหวะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะกดให้เบิ่ง แต่ว่ากล้องมันจะเอียงแน่ๆนึง เห็นไหมครับ เขาก็ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ครับพี่น้อง ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ นี่อันนี้คือผมถ่ายแบบหยาบๆครับพี่น้อง ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ ก็ถ่ายแบบหยาบๆนะครับ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ เป็นโรแลนด์นะครับ ตัวนี้เป็นโนไฟฟ้าซื้อไปตั้งฮัดเรียนอยู่บ้านครับ ช่วงโควิดพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆกันแล้วนะครับก็จะไปฮัดเรียนนะครับ ซื้อหนังสือมาแล้วนะครับ มีหนังสือนะครับ หนังสือเรียนเปียโนนะครับนี่ครับก็จะมี การสอนนะครับคอร์ด ต่างๆนะครับเนาะ ตัวนี้หนังสือเล่มนี้ก็ไม่แพงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ไปอ่านศึกษาเอานะครับ มีการกดคอร์ดจังใดเรียนจังใดอันนี้ แฟนผมจะเป็นผู้เล่นนะครับ ผมบ่ได้เล่น <laughs> เพราะผมบ่ค่อยมีเวลามาเล่นนะครับเนาะ แต่ว่าอยากให้แฟนได้ อยู่บ้านแล้วก็ได้เล่นนะครับ ว่างๆให้คลายเครียดได้นะครับ เป็นเสียงเปียโนเป็นไพเราะดีนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็อยากจะเล่นก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ ตามร้านเครื่องดนตรีนะครับ จะเป็นรุ่นถือรุ่นแพงก็เล่นได้เบิดครับ ทุกอย่างคือดนตรีนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ